ออฟนี่ก็ต้องคู่กับกีตาร์ถ้าเกิด อะไร สำหรับวงการบันเทิงนะครับก็ตอนนี้มีมือกีตาร์สองคนแล้วนะครับ อ่า ขอบคุณครับ มันเข้าไหมครับ เข้าเนาะถือเล่นๆอย่างเดียวแหละถือเท่ๆ เดี๋ยวขออนุญาต set sound แป๊บนึงนะ อ่า ไหนใครอยากดูออฟเล่นกีตาร์บ้าง ใครอยากดูขอเสียงหน่อยได้ไหมเอ่ย ใครอยากดูขอเสียงได้ไหมเอ่ย อีกสักหนึ่งครั้งนะ อ้าว เชื่อเชื่อเชื่อ อ้าวสนุกกันเลยนะฮะ One two three four ว่าที่เขาพูดกันมันเป็นยังไง คำไหนถ้าเราพูดไปมันจึงจะดี ก็บอกตรงๆว่าฟังไม่ชินไม่ชิน ถ้าฉันต้องบอกไป ขาดขาดกันเกินไม่ดีเท่าไรก็หัวใจ ก็มันไม่คุ้นเคยฉันขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอได้สักที แค่นี้น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป น่าจะมีคำไหนดีกว่านี้ แต่จริงๆก็คง รู้ดีคำไหน ที่ฉันจะบอกคือรักเธอ Hey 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 คำหวาน ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คำไหนเจ้าเราพูดไป มันจึงจะดี บอกตรงๆว่าปากไม่ชินไม่ชิน มันไม่คุ้นเคยฉันขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่น่าจะบอกกับเธอแล้วสักที อย่างนี้น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป อยากจะมีคำไหนดีกว่านี้ และจริงๆเธอคงรู้ดีแค่นี้ ที่ฉันจะบอกคือรักเธอ เธอรู้ว่าฉันเป็นแบบนี้ ไม่บอกกี่ทีไม่ค่อยเป็น จะทำให้เธอเห็น ว่าคนนี้คือคำดีๆรับฟัง Music. ฉันขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่กล้าจะบอกกับเธอและสักที อย่างนี้น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป อยากจะมีคำไหนดีกว่านี้ และจริงๆเธอคงรู้ดีแค่นี้ ที่ฉันจะบอกคือรักเธอ คือรักเธอ ว้าวรักเธอ ว้าวรักเธอ ที่ฉันจะบอกฉันรักเธอ สนุกมากเลยครับผมที่ได้เล่นดนตรีด้วยนะครับ พี่บอยนะครับ เออคือขอบคุณมากเลยครับคือผมจริงๆแล้วผมชอบพี่บอยมากจริงๆครับขอเสียงปรบมือให้พี่บอยด้วยครับ เออ ไอดอลเลยฮะ คือผมจริงๆจะบอกว่าผมเชียร์พี่บอยตั้งแต่ เขาประกวดอยู่ในบ้านแล้วนะครับเขาพี่เขาเนี่ย คือรุ่นนั้นนะผมได้ดูพอดีแล้วพี่ก็ จำได้ รุ่นเดียวกับพี่ออฟสุพนัทอ่ะ จริงๆนั่นอ่าบอยวิษณุเหรอ อันนี้พี่บอยตัสซูฟุตนะครับก็คือพี่บอย เอ เอฟ สาม นั่นเองเนาะ อ่า แล้วพี่บอยทำให้ผมรักพี่บอยขึ้นมาอีกครับกับหนังเรื่องตัดสู้ฟุตนี่แหละครับผมชอบมากชอบการแสดงของพี่เขานะ ก็ เอ่อยินดีครับผมพี่แล้วก็ ผมเห็นพี่เป็นไอดอลในการทำงานนะครับแล้วก็การต่อสู้ตั้งแต่ล่าฝันในบ้านนะครับอาจจะเป็นเรียกได้ว่า หน้าตาไม่ดีเหมือนกัน เอาพูดตรงๆเลย แต่เสน่ห์เราเนี่ยมันเหลือล้นนะฮะ และยิ่งความเซ็กซี่เนี่ยพี่บอยก็มีไม่แพ้ผมผมก็มีไม่แพ้พี่บอยเหมือนกันนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าเพลงต่อไป ผมบอกเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาตาสว่างกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะครับทีเขาอยากจะร้องด้วยนะครับ